อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย แม้นเจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลาย เจ็บจนตายเพราะเหน็บให้เจ็บใจ สุนทรภู่มหากวีรัตนโกสินทร์เป็นผู้ประพันธ์ไว้ คำพูดจะทำให้คนอื่นรักก็ได้ จะทำให้คนอื่นเกลียดก็ได้ คำพูดพาให้เรารวยก็ได้ คำพูดทำให้เราจนก็ได้นะฮะ พูดเป็นร่ำรวยได้ เขาส่งเสริมสนับสนุน พูดไม่เป็นเขาไม่ส่งเสริมและถีบส่งอีกต่างหากนะฮะ ฉะนั้นแล้วคำพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เราพูดให้กำลังใจผู้อื่น ผู้อื่นได้กำลังใจเขาลุกขึ้นสู้ชีวิต เราพูดให้ผู้อื่นตกต่ำเขาเขาทำให้ชีวิตเขาวิบัติ ฉะนั้นแล้วคำพูดเนี่ยก่อนที่เราจะพูดเราต้องเป็นนายคำพูด นะฮะ ไม่ใช่เมื่อเราพูดไปแล้วมันเป็นนายเรา ฉะนั้นเราต้องระวังในเรื่องของการพูด พูดดีเป็นศรีแก่ปาก พูดมากปากจะเป็นสี พูดดีจะมีทั้งฟันและเหงือก ถ้าพูดไม่เลือกจะไม่เหลือทั้งเหงือกและฟัน ฉะนั้นแล้วคำพูดเนี่ยเราต้องพูดให้คนรัก พูดให้คำคนชอบนะฮะ แล้วชีวิตก็จะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป